สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า คลิปนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีหาเงินออนไลน์อีก อีกวิธีหนึ่งนะครับผมเนาะ สร้างรายได้ออนไลน์นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะ ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทนะครับผม อ่า ผ่าน มันไม่ใช่แอปพลิเคชันนะฮะ มันเป็น อ่า เว็บ เว็บไซต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์นะฮะ ไปดูได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราคลิกลิงก์นะฮะ แล้วเปิดหน้าเว็บขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เราต้อง คือมันต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปหารายได้สร้างรายได้เสริมกันนะครับ ก็สมัครไปเลยครับผม ไม่ ไม่ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการสมัครสักบาทเลยนะครับผม ขั้นตอนการสมัครนะฮะ ก็ไม่ ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ใส่กรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับผม ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตามนี้กรอกข้อมูลเสร็จครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะฮะ ก็กดสมัครสมาชิก ก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะฮะ ว่าทำยังไงนะครับ นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบในเว็บไซต์นะฮะ ก็เข้ามาเลยนะครับผม ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ หน้าตานะ วิธีการสร้างรายได้นะครับผม ก็เป็นการชวนเพื่อนนะครับผมนะฮะ นะครับ คลิกที่ชวนเพื่อนได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้านี้นะฮะ ทางหน้านี้ก็จะมีรายได้นะครับ เปอร์เซ็นต์นะฮะ ที่เราจะได้จากการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับผม ก็จะแจ้งอยู่ด้านบนนะครับผม สามารถโอนเงินไปที่กระเป๋าหลักได้เลยนะฮะ รายได้เขาจะแจ้งมาตลอดนะครับผม ว่าตอนเนี้ยรายได้ตรงเนี้ยเรามีเท่าไหร่แล้วนะฮะ เราพอใจที่อยากจะถอนไปที่กระเป๋าหลักอย่างนี้เราก็ถอนไปได้ แล้วก็ไปที่หน้าแรกกลับไปที่หน้าแรกแล้วไปที่ถอนเงินนะครับผม เราก็จะสามารถถอนเงินเข้าบัญชีเราได้เลย แล้วตอนนี้เราจะหารายได้ยังไงเนี่ยฮะ เราหาคนมาสมัครมาเล่นแหละครับ เอาง่ายๆเลยนะฮะ เนี่ยเขาก็จะบอกมีจำนวนคนสมัครจำนวนคนที่คลิกลิงก์นะครับผม ด้านของลิงก์นะครับผม นี่ในเว็บไซต์เขาจะมีมาให้นะฮะ เนี่ยลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ เราก็กดคัดลอกลิงก์ไปได้เลย แล้วก็เอาลิงก์ตัวเนี้ยไป ไปแชร์ต่อนะครับผม นี่ไปแชร์ต่อใน ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ ก็จะมี Facebook ไลน์ Instagram นะครับผม Twitter Facebook Messenger นะครับผมก็ไปแชร์ได้เลย แล้วเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จากทุกยอดเลยนะครับผมนะ คือถ้าเกิดเรา เราแชร์ได้เยอะ นะเราแชร์ได้เยอะ มีคนรู้จักเยอะอย่างเงี้ยรายได้เราก็เยอะขึ้นนะครับผมเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมในการหารายได้เนาะในช่วงในช่วงนี้แหละเอาง่ายๆเลยนะครับผม ในช่วงสภาวะอย่างนี้นะครับผมหลายๆคนก็รู้กันดีก็มีเพียงประมาณนี้แหละครับผมนี่ นะฮะลิงก์แนะนำแล้วก็เนี่ย กดคัดลอกปุ๊บแล้ว เราก็ไปแชร์ ตามนี้ได้เลยนะฮะหรือมีช่องทางอื่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปแชร์ได้แชร์ยิ่งเยอะยิ่งได้เยอะนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับรายได้สมมติว่ามีรายได้มาแล้วนะฮะเราคลิกที่โอนเงินไปที่กระเป๋าหลักนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่หน้าแรกเนี่ยครับผมเครดิตด้านบนน่ะก็จะเปลี่ยนนะครับถ้าอยากอาจจะถอนเงิน กลับเข้ามาบัญชีของเราเราก็ กดที่ถอนเงินได้เลยนะครับนี่หน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราใช้สมัครไปตอนแรกก็จะเป็นธนาคารของเราแล้วก็เลขที่ของเลขที่บัญชีของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ใส่จำนวนเงิน ที่เราจะถอนนะฮะเข้าไปเราจะถอนเท่าไหร่เราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับผม เงินก็จะโอนกลับเข้าสู่บัญชีของเรานะครับเป็นระบบอัตโนมัติที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจพอสมควรเลยนะครับก็ลองดูสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารข้อมูลหรือช่องทางหารายได้เสริมอื่นๆ อะไรดีๆนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือในคอมเมนต์ปักหมุดนะฮะก็ไปทำตามได้เลยนะครับก็รับรองนะครับผมมีรายได้กันทุกคนแน่นอนนะครับขอแค่เราขยันนะครับผมเอาลิงก์ที่ได้นะฮะไปแนะนำไปแชร์ต่อๆนะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งได้เยอะนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ